สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ Khaopun Story นะครับผมตอนนี้ก็มาเขาเรียกว่า ลงของใหม่นะครับ ลงของใหม่เมื่อคืนตอน ตี 3ครับ ลงของใหม่ตอนตี 3ก็จะมีของที่แบบว่า คละคละกันไปนะครับผมอย่างที่รู้กันครับ Landbike พุทธมณฑลสาย 6นะครับผม ก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ก็พ่อค้าท่านใดนะครับ ย้ำพ่อค้าท่านใดถ้าสนใจสินค้าก็สามารถ ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ซื้อมากนะครับสโลแกนซื้อมากนะครับ ยิ่งลดมากนะครับ ซื้อน้อยก็สบายกระเป๋านะพ่อค้าท่านใดสนใจก็ ทักกันมาได้เลย Landbike พุทธมณฑลสาย 6นะครับผม ตอนนี้ก็
นี่เห็นไหมมันเป็นเปลวเพลิง
อยากจะ test รถ เดี๋ยวผมขับไปให้ test ถึงที่เลยครับ
มีปัญหาเรื่องการออกรถ เครดิตไม่ผ่าน เราจัดให้ ง่ายนิดเดียว เพียงแอดไลน์มาที่ Benzkai ทุกปัญหามีทางออก MG สาย 4
ของใหม่ที่ลงมาก็จะมีแม่บ้านนะครับ แม่บ้าน เป็นอลูนะครับผม เป็นอลูมีเหล็กนะ แล้วแต่ชอบนะครับผม แล้วแต่ชอบว่าจะเป็นแบบไหนยังไงครับ อันนี้ถ่ายแบบคร่าวๆก่อน แล้วก็ค่อยมาเจาะจงกันอีกทีนะครับผม ว่ามีตัวไหนยังไงบ้าง ย้ำนะ Landbike พุทธมณฑลสาย 6นะครับผม ก็ รอบนี้ลง160กว่าคันนะ ลง160กว่าคัน แม่บ้าน เสือภูเขา เสือหมอบ นะครับ ดาฮอนมีดาฮอน นะครับผม แล้วก็ BMX นะ BMX คร่าวๆนี่รู้สึกว่าจะมีพ่อค้า มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จับจองไปแล้วนะครับประมาณ 1 2 3 4 5ประมาณ5คันนะครับผม ใครที่มาช้าก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องให้สิทธิ์กับ คนที่มาก่อนนะครับ ให้สิทธิ์กับคนที่มาก่อนนะครับ ใครมาทีหลังก็ ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ตามที่มีอยู่นะครับผมนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนประมาณนี้นะครับ ต้องขอโทษขออภัย ด้วยนะครับแรนจาก Landbike ใจจริงครับผม ก็เรียกอะไร ลูกค้าคือคนสำคัญทุกคนนะครับผมทาง Landbike ก็ ขอโทษนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษอภัยนะครับ อันนี้ ผมตอบแทนพี่แลนเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแม่บ้านอาลูนะครับอาลูเป็นแบบว่ามันจะมีหลายทรงนะ แล้วแต่ชอบนะครับผม ตอนนี้ลง160กว่าคัน160คันผมเข้าไม่ถึงเลยอะ ลงตอนตี 3อ่ะ สุดยอดมากเลยครับ อันนี้แม่บ้านเนี่ยแบบสวยๆสีเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แม่บ้านสวยๆเด็ดๆทั้งนั้นเลย สีชมพู สีเขียวสีม่วงสีฟ้าสีดำสี อะไรอ่ะ มี เป็นตะแกรงหน้าอารู นะครับตะแกรงหลังนะครับ มีทั้งแบบมีเกียร์และไม่มีเกียร์ นะครับ มีทั้งแบบมีเกียร์ไม่มีเกียร์นะครับ แม่บ้านย้ำนะครับแม่บ้านรอบนี้เป็นรอบ เล็กนะ160 คันเป็นรอบเล็กครับผม รอบใหญ่เนี่ยคือ วันที่ ต้นเดือนนะ ให้มีลุ้นหน่อย ต้นเดือนครับต้นเดือน ต้นเดือนนะครับมา อีก200กว่าคันนะครับผม200กว่าคันครับผม200กว่าคันนี้บอกว่ามีเด็ดๆทั้งนั้นนะครับรอบนี้ลงเยอะนะ ต้องเขาบอกว่ารอบนี้ ราคาจักรยานมาแรงครับมาแรงเพราะว่าไปถึงว่า ญี่ปุ่นอ่ะเขา เรียกว่าอะไรที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เขาเข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้นะครับผมก็หาของไม่ได้เดินทางก็ลำบากนะครับก็จะมีของเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับ ถ้า พ่อค้าท่านใด ก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าของมีน้อยนะครับเป็นกลไกทางตลาดนะครับของมีน้อยก็จะ ราคาก็จะสูงนะต้นทุนมาสูงนะครับผมก็ทาง Landbike ก็จะบวกกำไรนิดหน่อยนะครับผมบวกกำไรนิดหน่อยเพื่อให้ร้านเราอยู่ได้นะครับเพื่อให้เราร้านเราอยู่ได้นะครับต้องจ่ายค่าเช่าจ่ายค่าพนักงานนะครับผมก็ ต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขาบอกว่า เฮ้ย แพงอะไรเงี้ยก็ต้องนะครับผมก็ อย่างรู้ๆกันนะครับผมก็สามารถ ตรวจเช็คราคาได้นะครับตรวจเช็คราคาได้จักรยานนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ ร้านจักรยานมีโกดังมีเยอะแยะมากมายเราสามารถ ว่าชอบร้านไหนถูกใจร้านไหนยังไงก็ มานั่นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู BMX นะครับ เป็นไงเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนหนักปะ เมื่อคืนได้มาปะ เอาบ่ได้มาตั้มมาพูดตั้มพูดเดียวจิ
อ๋อเพิ่นมาอยู่คือ
เอาเราคือว่าบ่หมา
เกิน
อ๋อ อ๋อบ่หนักก็ดิ รอบนี้ BMX มา 1 2 3 4 5 6 7 7 คันครับผม ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับก็ต้องเอาไปเขาเรียกอะไรขัดสีชวีวันไปนวดตัวนิดหน่อยนะครับไปทำให้บิ้วให้มันสวยกลับมาเหมือนเดิมครับ ก็เรียกอะไรกลับมาให้มีชีวิตชีวานะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เขาเรียกอะไร พ่อค้า คนที่เอารถไปแล้วก็ ไปทำให้มันมี ความสวยงามกับชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ได้นะก็ขอบคุณครับผมก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ประมาณนี้ครับผม แฮนด์นี่สวยนะครับ แฮนด์สวยนะ ก็ อันนี้ก็พวกนี้เอาไปขัดออกได้นะขัดออกได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเรียกว่า มันเป็นสิ่งมากเกาะลึกไปมากอะไรเงี้ยอย่างที่รู้กันนะครับก็ถ้าเราไม่ได้ดูแลรักษามันก็จะทำให้เสื่อมสภาพได้นะครับผม จานนี้ผมไม่รู้นะว่า สเปครายละเอียดนี้สเปค BMX นี่คือผมไม่รู้จริงๆนะครับผมเล่นไม่เป็นนะครับ รู้ทีนะว่าเป็นคอหนีบ คอหนีบ หลักอานเป็นหลักอาน เยื้องนะครับ เบรกนี่มองไม่ออกว่าเป็นอะไรนะครับ แต่สังเกตง่ายๆสวยนะตรงนี้สวย รายละเอียดนะ จานนี่สวยโครงนี่ก็สวยครับ เสียดายผมปั่นไม่เป็นนะอายุมากแล้วปั่นไม่เป็นครับ อันต่อมาก็จะเป็นการสีส้มนะครับ ซันสีส้ม นี่อ่านว่าอะไรครับ BMX Innovation สวย จานนี่คือ จานเป็นตัวธรรมดาครับผม ตามเบรกเป็นแบบว่า V เบรกนะ V เบรก อันนี้ตรง อะไรฝาปิดมันเขียนว่า 2017 ครับผม 2017 นะ ประมาณนี้ ครับคันต่อมาครับผมคันต่อมา จะเป็น GT ครับผม GT เขาเรียกโซโคโมป่ะโคโม 100% นะเบอร์ 4130ครับผมโคโมครับจานนี้ก็เป็น GT เลยนะครับ ส่วนเฟืองนี่ไม่มั่นใจนะ ใครที่เป็นสาย BMX นะครับผมถ้ารู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับผม นี่เบาะเป็นแบบเบาะก็เป็นของ GT เบาะเล็กมาก เบรกเป็น เทคโฟครับผม อ่านว่าอะไรเนี่ย เมนไร 1/2เมนไร 1/2นะครับผมขาเป็น GT นะครับโปร 4นะ ประมาณนี้ นะครับ ไดคอมนะเป็น V เบรก
เสียแล้วนี่
ฮะ
ฮะ เก็บไว้ก่อนบ่
คันต่อมา คันต่อมานะครับผม คันต่อมาก็จะเป็น BMX นะครับ BMX ครับ อันนี้เป็น ไม่มั่นใจครับ ไม่ได้เขียนโค้ดไว้นะ นะครับ
รูดไหม
แกะดูก่อนพี่
ว่ารูดที่หายแน่เลย
พูดอ่ะ
กลมบล็อกมาเลย
ใช่ครับ
และอันนี้ ยังไม่กลมมาก
อันนี้ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไรครับ
อันนี้มันเป็นอลู
ใช่นี่บล็อกกลมมันไม่เหลี่ยมแล้วรูดแล้ว ไม่เป็นไรแต่ว่าคิดราคาพิเศษให้หน่อยแล้วกันพี่เดี๋ยวไปหาเปลี่ยนเอาเอง
เดี๋ยวให้สองคันนี้ ให้เขาโทรถามก่อนนะครับเขาจะปล่อยไหมเพราะว่ามันมีคน
ครับ
เขาฝากซื้อ
ครับ
แกจะเข้ามา
ครับ
แป๊บนึงถามเขาก่อน
ได้
ส่วนคันนี้ ไอตัวขา มันเหมือนกับมีปัญหานะครับผมก็ถ้าเกิดพ่อค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ ตรวจเช็คสินค้าก่อนนะครับผม เพราะบางทีเหมือนกับว่า มันใช้งานมาครับผม อะไรชิ้นไหนเสียก็ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับผม นะครับก็จะเป็น BMX นะครับผม BMX นะครับอันนี้คือเราขายตามสภาพนะเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยบอกว่ามันดีทุกอย่าง มันเจ๋งทุกอย่างมันอะไรประมาณนี้เรา Landbike ซื่อตรงนะครับซื่อสัตย์นะครับผม Landbike ซื่อสัตย์ พูดคำไหนคำนั้นครับรักษาคำพูดครับอันไหนขายได้เราก็ขายอันไหนขายไม่ได้ก็ บอกผ่านนะครับผมบอกผ่านนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้อีกคันหนึ่งนะครับส่วนเหลือ อีก2คันนะครับ2คันตอนนี้ก็จะเป็น GT ครับผม นะครับเป็น GT นะครับเป็นธรรมดานะครับผม ไม่รู้ว่าท่านใดชอบก็สนใจ รับไปนะครับผม เดี๋ยวหาที่ตัดกัน แล้วเฟรมเป็นอะไรครับผมพี่น้องมาดูกัน ตัดสายเบรกเลย ตัดสายเบรกเลยนะครับ ตัดทุกอย่าง ย้ำนะครับผม Landbike พุทธมณฑลสาย 6นะครับ ก็จะมีสินค้าดีๆเข้ามาเรื่อยๆนะ เห็นบอกว่าจะเข้ามาอีก สิ้นเดือนนี้นะครับ อีกประมาณ200คันครับผมก็จะมาคละกันไปนะครับผม มันอาจจะ เขาเรียกว่า ตัดยากวางก่อน โอ้ อ่านว่าอะไรเนี่ย นี่นะครับ เวลโก้ครับผมเทคโฟครับผม วันนี้ ดมก็ประมาณนี้นะครับสนใจ สามารถสอบถามกันได้นะครับ Landbike พุทธมณฑลสาย 6ครับผมแล้วก็ มาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็น เพรนนะครับผม เพิ่งมาใหม่นะครับผม จาน วีโรนะครับผม55ฟันครับผม วีโร55ฟัน แล้วก็ชุดขับเป็นโซล่าครับผมโซล่ากี่ speed เดี๋ยวขนาด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 speed ครับชุดขับโซล่า8 speed นะครับ สภาพก็จะประมาณนี้มานะครับเดี๋ยวมาเอามาบิ้วกันใหม่ มาทำกันใหม่ก็จะใช้ไรกว่าเดิมจะสวยงามกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวให้พี่เขาประกอบให้นะครับผม คันนี้ผมจองนะ
จองได้ใช่ไหมครับ
จองแล้วนะ
ได้เลย
<laughs> คันนี้ก็งามนะครับดาวฮอนนะครับดาวฮอนม้า รอบนี้มา
สี่คัน
4 คัน นะครับผม ดาวฮอนมา4 คันคันนี้ก็งาม คันนี้น่าสิ
บอลวอล์ก บอลวอล์กท่อเล็ก
ก็น่าสิอยู่โดน คันนี้บ่น่าอยู่โดนแน่นอนการันตีได้เลย
ครับ
วอร์ดบ็อก ก็อยู่โดนแน่นอนครับ นะครับมา KHS นะครับของอเมริกาครับผม ชุดขับเป็นไทก้าครับผม จานหน้าเป็น53 39ครับผมนะครับ KHS นะครับผม F20R นะ Power Tool นะครับผม Power Tool บออย่างสวยครับผมเป็นแบบ หมอบนะแฮนด์หมอบนะครับผม นะครับคันต่อมา KHS เหมือนกันนะครับเป็นแบบแฮนด์ตรงครับผม นะครับ มาใหม่160กว่าคันครับผมก็ เพิ่งสดๆร้อนๆตอนตี 3นี่ครับผม สงสัย เขา รถถนนมันว่างมาก เขาก็เลยมาขับรถมาเร็วมากนะครับนัดกันไว้ ตอนตี 5แต่ มาถึงตี 3วอร์ดบ็อก โอเค